สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมเป็นเกษตรกรไทยใจสู้เด้อครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดนางฟ้าภูฐานเนาะครับเนาะ เพิ่นเริ่มจะออกหน้าที่สามนะครับพี่น้อง วันนี้เป็นวันแรกเนาะครับเนาะที่เพิ่นจะออกนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันออกเต็มที่เนาะครับเนาะ ข้างในนี่กำลังเริ่มออกนะครับพี่น้องให้สังเกตเบิ่งนะครับเนาะผมสิเปิดแฟลชให้เบิ่งเห็นอยู่บ่ครับเห็นบ่ครับ ทางในนี่เต็มหมดนะครับเห็นบ่ครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับหน้าที่สามนะครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับพี่น้อง ผมจะเปิดไฟให้เบิ่งเนาะครับเนาะเพิ่นกำลังเริ่มออกนะครับพี่น้องเอ้ย ให้สังเกตเบิ่งผมสิพายางไปช้าๆเนาะครับพี่น้องเนาะให้พี่น้องสังเกตเบิ่งแล้วครับเต็มอันนี้อายะอยู่นี่ครับภาษาอีสานอายะเนาะครับพี่น้อง ให้เบิ่งไปตามภาพตามวิวนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย วันนี้เป็นวันที่ หนึ่งของหน้าที่สามที่ผมจะเก็บเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเพิ่งเริ่มออกเนาะครับพี่น้องเนาะเพิ่งเริ่มออกเห็นบ่ครับ ให้สังเกตเบิ่งครับ มีคูบ่อนะครับพี่น้องเอ้ย ตัวที่เพิ่นโตโตก่อนก็เก็บเอาไปขายก่อนจำหน่ายก่อนนะครับพี่น้องเนาะให้พี่น้องสังเกตเบิ่ง เห็นบ่ครับพี่น้อง สิสาดภาพรวมให้พี่น้องป้องไปแต่ว่ายังบ่ทันออกหลายครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังเริ่มนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับขาวๆนี่แม่นเบิดแหละครับข้างในนี่เพิ่นกำลังเริ่มออกมาครับแม่นเบิดครับแถวนี้ในบริเวณนี้เนาะครับพี่น้อง เพราะว่าเห็ดนางฟ้าภูฐานน่ะเพิ่นจะรอบเร็วนะครับเพิ่นจะออกเร็วด้วยนะครับเนาะเห็ดนางฟ้าภูฐานแล้วก็เพิ่นก็ชอบความ อ่าความเย็นจักหน่อยครับพี่น้องเอ้ย แม่นเบิดนะครับบ่ทันออกนี่ครับนี่นี่เต็มอาญะอยู่นี่ครับพี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่งเนาะครับพี่น้อง ผมสิสาดประสิทธิยาวภาพรวมเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้อยากแนะนำครับพี่น้องให้เบิ่งในโกนมันนี่ บ่ทันได้พ่นปากครับ อาจจะเป็นพรุ่งนี้อาจจะพ่นออกปากออกมานะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ตอนที่เพิ่นพ่นออกมาก่อนเฮาก็เก็บไปจำหน่ายก่อนนะครับพี่น้องโอ้ยอยากให้มาเบิ่งนี่เด้ เต็มอาญะอยู่ครับพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ ผมก็คิดว่าบ่ทันออกเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิกลับมาข้างนี้นะครับเนาะว่ามันสิมีบ่หรือเปล่านะครับเนาะซ่าๆไปนำกันเนาะขาวเต็มเบิดได้ครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ทันได้พ่นปากนะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าอยากนำเสนอก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะเต็มเบิดได้ครับนี่อืม ก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับพี่น้องผมสิสาดไปสิอ่าแบบว่า ภาพรวมเนาะครับพี่น้องเนาะเพื่อบางที่พี่น้องเพิ่นก็อยากเบิ่งเฮ็ดอันอื่นพร้อมเนาะครับพี่น้องเนาะให้สังเกตเบิ่งเนาะครับพี่น้องแต่ว่าบ่ทันออกหลายบอกตามตรงซะก่อนเนาะครับเนาะบ่ทันออกหลายยังไม่ได้ออก เยอะนะครับเนาะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกของการเพิ่นสิออกนะครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็เริ่มทยอยออกได้ครับพี่น้อง อืม ให้สังเกตเบิ่งได้เนาะครับพี่น้องเพิ่งเริ่มทยอยออกเนาะครับพี่น้องเนาะดอกในประเภทประเภทนี้เลยต้นเย็นเพิ่นก็โตแล้วครับเพิ่นก็ใหญ่แล้วครับเดี๋ยวก็เอาไปขายได้แล้วครับเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับสังเกตเบิ่งเด้อครับเพิ่นกำลังออกอืม ให้สังเกตภาพรวมเนาะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ เป็นจั่งใดครับพี่น้องเอ้ย ผมก็ว่ามันเริ่มสิออกเลยครับพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ครับนี่ ผมจะเกี่ยวบกมาข้างนี่นะครับเนาะเห็นบ่ภาพรวมของผมนะครับเนาะนี่อันนี้คือเห็ดนางฟ้าภูฐานที่ผมทำเป็นระเบียบไว้อยู่นี่ครับพี่น้องถ้าสาดไปในลักษณะนี้อาจจะเห็นอยู่นะครับเนาะ เห็นเลยกะมันกะสิบ่ได้ค่อยออกพ่นออกจากปากเห็นบ่ครับพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งเพิ่นเฮาก็เฮาก็เริ่มโตแล้วครับพี่น้องเนาะต้นเย็นก็เริ่มเก็บได้เนาะครับเนาะ เริ่มมีผลผลิตได้ครับพี่น้องเอ้ยอันนี้คือการอ่าสร้างรายได้แบบยั่งยืนเลยครับพี่น้องเอ้ย เมื่อเบิ่งข้างนี่มีหรือบ่มีโอ้ยมีคือกันครับพี่น้องเอ้ยเห็นเด้เห็นเด้เริ่มจะมีเริ่มออกนะครับพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับนี่ อันนี้มันมีสองข้างนะครับเนาะ สองข้างนี่ก็บ่ได้ บ่ได้เยอะปานใดแล้วครับเนาะต่อไปก็เป็นเห็ดนางรมนะครับผมสิชี้เบิ่งนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงต่อกันจะเป็นเห็ดนางรมนะครับเนาะผมจะนางลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะเห็นบ่นี่ โอ้กำลังออกเต็มได้ครับพี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่กำลังออกเยอะแล้วครับนี่ อันนี้ดอกเห็ดนางฟ้าภูฐานจะเป็นในลักษณะนี้พี่น้องมองเด้อนี่สีคำๆนี่ อันนี้เป็นเห็ดนางรมครับพี่น้องเห็นบ่นี่มันจะไม่ได้คือกันนะครับเด้หมอกกลมๆมนๆคือเห็ดนางรมเทาเนาะครับพี่น้อง อันนี้อันนี้เลี้ยวๆจักหน่อยดำๆคล้ำๆน่ะคือเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับพี่น้อง เห็นพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามารับชมวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ